ไปไหนนะ
ไปเอาไข่ เฮ้ยโนมันที่เก็บ
SOS ไว้เลยตอนนี้อยากได้อันนี้
เปิดไปแล้วก็เปิดไปได้ละ
โอเค ปึ๊บ โอเค
โอเคเดินลงลาวาไปจะได้ไม่ใช่ลาวาน้ำ
ไม่ต้องกินข้าวหรอกมั้ง แค่ขนไข่ มั้ง
แบบขาวแล้วมองไม่เห็นทาง
SOS High Rank
เนี่ยเจอกระรอกอีก
Investigate นะ
หลงทางแล้วกู
Event ใช่ไหมหรือว่า
มาให้ไปทางนี้ optional
Optional High Rank หรือว่า Low Rank วะ
Master Rank
มันจะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้
มันจะได้ยังไงกูยังบอกอยู่ลาเกน่ามึงเคยขนไข่มันเนี่ย
เวอร์เลยเวอร์
มึงก็บอกมึงจะจอยกูแล้วเอาโอเค มึงอยากจอยมึงจอยมาถ้าเกิดมึงจอยได้อะ กูยังบอกอยู่ไข่ลาเกน่ามึง
รอยาวๆเลยกูเนี่ยโอเคโอเค
เออ
คนเราเนี่ยคอนเทนต์อยู่แล้ว คอนเทนต์ร้อนนี่แหละ <laughs> ชิบหาย หาพิง
โอ้เจ๊เสียดายกูไม่ได้อัดไปนี่เมื่อกี้หาแตก <laughs> สไลด์ไป
พิงนี่ไงพิงพิงนี่ไง capture พิง7 ดาวแล้วไอ้เหี้ย7 ดาวเลยอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ยากอยู่แล้วไงมึงจะฆ่าก็ได้ของมึง late game แล้วอะ ตัวอะไรก็ได้
โอเค เดี๋ยวรอเอง กินเป๊ปซี่แล้วดูดิว่า โคตรเขว
อย่าลืมมาโชว์
ก็จะไปเจอ
โอเค
รอบนี้ กู พิงใช่ไหมเนี่ยพิงโอเค งั้นกูเอาพิงฆ่าพิงเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเล่นได้แค่2 คน
quest 15 นาทีอ่ะ
30 นาที
ทำไมมันได้แค่สองคนนะ
ไม่รู้อ่ะมันตั้งค่ามาขนาดนั้น
เนาะ
มันตั้งมาขนาดมันตั้งมาแบบนั้นนะ
อะไรวะ
แล้วเรางั้นก็ แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะคอนเทนต์อีกแล้ว
คอนเทนต์2 คนนี้
ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่แบบว่าไอ้นี่นะ แบบมึงตั้งไปเป็นสองคนแล้วบอกว่ามันได้แค่สองคน
ฮันโอเค4 คน มันจะมี4 คนอยู่4 คน4 คน
นะเห็นไหมล่ะเห็นไหม คอนเทนต์จริงๆเลยตายสิ
4 คน
ทำอยังไม่ได้นะ
มันคือเรื่องจริง อนาคินของข้า ข้าจะ SOS ไปหาเจ้า
ตายสิ
ตายสิช่วงนี้หลอนนั่นเลยเราหมายถึงกูนี่แหละ
คอนเทนต์เกิน
คอนเทนต์นี้กูจะกลายเป็นแบบพ่อหนุ่มอันนี้เรา
แหม
จากนั้นก็
หนุ่มนครเทน
นครเทนแล้ว นอนไม่พอไอ้เหี้ย <laughs> นอนไม่พอช่วงนี้
กินข้าวเพื่อความรวดเร็ว ไม่แต่ไม่ดิมันไอ้นี่ กูต้อง ใช้เวลารอแต่มันก็หมาอยู่นะ
SOS ละ
เอาไงดีวะ
หมาอยู่เหมือนกันนะมันชอบอยู่ตรงไหนวะ
นี่ไงมันชอบอยู่ตรงไหนกูเจอมันแล้วตรงหน้าต่อตากูเลยเนี่ย
<laughs>
ลงตรงนี้เลยเนี่ย
ลงตรงนี้เลยกำลังเดินไป
ฟันหางเอาเกาะเลยว่ะสวยดีอย่างเงี้ย
จัดไปโมงกำแพง
ไม่กูเกาะไม่ได้มอง
อ๋อ
สวยเลยอย่างเงี้ย เอากูมา drop พอดีเลย
มาแล้วสายแล้ว
นั่นไงจะเอากูชนกำแพงเหรอ
มึงอย่าทำเพื่อนกู
อ๋อหนึ่งสองสาม งัดระเบิด ปัง
สวยงาม แล้วก็
ฟัน
สับแล้วก็คลิกขวา
ชาร์จหนึ่งสองสามอืม อุ้ยเอาทำไม damage ไปขึ้น
แล้วก็ร้อง
เฮ้ยคิด โอ้
ร้องฮะร้องแล้วร้องกูเสร็จปุ๊บไปนั้น
เอา
<laughs> นั่นก็วิ่งแล้ววิ่ง
มาเดินเดิน
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่ง
อ่ะวิ่งวิ่งอ่ะ
เอาวิ่ง ไม่ได้แดกกูหรอกทีนี้ map มันกว้าง โอ๊ย
โอ้โหแดกแล้วมันแดกกูแล้ว แดกกูแล้วแดกกูแล้ว
มันกิ้งมันกิ้งโอ้โหแม่ง
อันไหนไปนะเลือดเลือดเลือดไปนะ
แทก ฟันเอาไปหามึงอะ
เนี่ยมันนี่ไม่ได้แดก
มันได้แดก ชาร์จหนึ่งสองขอหางหน่อย
เออ
โอ้มันหันมาสวนอีก
โอ้ยวิ่ง แล้วก็สตัน
หา stun แดก รีบหาย stun แดกโอ้พ่นไฟอัด
โอ้โหโอ้โห
สเต็ปหมาเดิม
สเต็ปอีดอก อีพิง
เนี่ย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 เออไล่แต่กู
เอากูด้วย
อาการมันเป็นยังไง
กลายเป็นบอกกูสิ ชิบหายแล้วเพื่อนชิบหายแล้วนะกู ติดพิษ
เอา ได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้อะแม่งสะบัดหางขึ้นบนเนี่ยแม่งชอบสะบัด
เอาแล้วกูโดนโอ้ยโดนปลากัดกูว่าอะไรเชียว หลบแล้วกูโดนอะไร โดนปลาเนี่ย หาง เออ
หลบได้
อืม
กูได้ผ้าคลุมมหัศจรรย์มาแล้ว
อือหือ แม่ง เฮ้ยมึงได้โปเกมอนสนใจมาแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อย่างนี้มันต้องใส่คู่กัน
หลบแบบดิจิตอล
ควันอ้าว
ดิจิตอล
โอเค
ปีดปีด
อ๋อเออลืมไปมึงว่ามึงไปให้ชาวบ้านเขาแบกนี่หว่าแล้วก็เล่นได้
เออ เออ
อืม อืมเดี๋ยวที่เรากูย่า
กรีด มึงมานี่ มึง
เฮ้ย
กีดหลบดิจิตอล
เกือบ ฟันอ้าวเกาะไม่ได้ ฟัน ฟันอีกทีหนึ่งเฮ้ย
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลชิบหายแล้วเสื้อหมดอายุ เสื้อหมดอายุ
อื มมาแหก
อะไรนะ
อ่ะไม่มีหินบงกำแพงไม่ได้
ชาร์จ แล้วก็ สับ
เอาไปกิน
สับ ทีทุกอย่างอีกแล้วไอ้มด
อืมอีกแล้วอ่ะ
ไอ้มันจะสวบ
หนึ่ง โอเคล้ม
สวย สวยสวย แล้วก็
ไปอยากได้หาง สองสาม
โอ้โหกรีดโอ
โอ้ยกีด้
ย
แน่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 แล้วมาหากู
เสา เต็มเต็ม รับ damage ให้อยู่
อื้อหือหลบ
แล้วมาหาเอง
หลบแบบหลบแบบดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอลของกูเนี่ย
ดิจิตอลดิจิตอล
กูเนี่ยดิจิตอลเนี่ย
กรีดอีกแล้ว
ดิจิตอลจะตายแล้ว
เลยอ้าวดิจิตอลจะตายแล้ว
ดิจิตอลจะตายแล้ว
มึงหลบยังไงเนี่ย
แม่งสวบเอาสวบเอาไอ้สัส
อ่า เอาพวกคุมนี้มามันไม่ได้ใช้อะไรไปไม่เป็นไร
กูมีแท็กฮิวเลือดนะถ้าเองจะเอา
เฮ้ยหินหิน อะไรวะ อะไรคือแท็กฮิวเลือด
เดี๋ยวเอาให้ดู จงวางปุ๊บนี่แท็กฮิวบูสตาเข้ามาอยู่ในวงอ่ะ
เอ้ยมันนั่นมันควันฮิวกูแท็กฮิว มีคนจอย
ไป
อ้าวแล้ว
แล้วมันดอกมาตรงนี้ด้วย
กูก็นึกว่ายังไม่โกรธปะโท อะไรวะดับโล่เหรอ อ๋อไม่ใช่หอก
ธนูหรือเปล่า
หอกหอก หอก
ฮอก
เอ้า ฟันอยู่ทำไมมันไม่ก่อ
ชิบหายแล้วกู มันโอ้โห
นานไงฟันไม่เข้าจริงแล้วเด้งออกเด้งออก
เด้งออกหางไม่เข้า
โอ้ย
ลนลนลน ลน
โอเคกินยานี่กัน เอา
กูไม่ให้จับกูบอกกันเลย
อะไรสิ
กูไม่ให้จับ กูไม่ให้จับ
ฟันไม่เข้าโอ้ยเด้งเด้ง
อ้าวใครหลับนี่
เด้ง เอาเด้งเด้งเด้ง เด้ง
ชาร์จดับ จะตายให้ได้
เฮ้ยโดนหางอยู่
โดนทางอยู่
โอ้ยโดนทีเดียว
จะตาย ไอ้มันไม่ได้ใช้ดาบโล่ มันใช้
ไม่ไม่ไม่ไอหอก
มันหอกโล่ ไปไหน
หอกหอกมันจะหอก
ไปไหนวะ ไปไหน
เอาไปแล้วละ
ไปไหนเนี่ย
ไปโน่นไปโน่น เรียบร้อยเลยจอยสี่คน แมวหาย
แมวหายไปแล้วมันหายตั้งแต่3 คนแล้วเพื่อนเลย
แมวหายแล้วจอยสี่คน ที่ติดพิษไม่เคี้ยมาก
อืม ลดเลือดด้วยอะประเด็น
ไอ้เคี้ยกว่าคือฟันแล้วฟันแล้วแม่งเด้งออก
เออ
เด้งเด้งเด้งไม่งั้นเมื่อกี้กูตัดหางขาดไปแล้ว
เออ ทำไมกันดาบ
เด้ง
มันนอนมันนอนโอเค
ดับกาด
มันนอนกูขอ
ไอ้แต่มันเจ็บหนักแล้วเนี่ย
เออ อีกคนนึงก็น่าจะมาไม่ทันอ่ะ <laughs> อีกคน
มันเจ็บหนักแล้ว
นึงน่าจะมาไม่ทันเดี๋ยวกูเตรียมพร้อมนะ3 2 1สับหัว
ไม่ทันดิ มันนานอยู่สี่คนเรียกมันเยอะ
เพื่อนกู โอ้โดนว่ะ โอ้ชิต
no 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 เก็บนี้ก่อน
ไม่โดนก็โดนไปว่าไอ้สัตว์
เก็บของแป๊บ
เออหางขาด
โอเค
อืม อืม <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวแล้วมันมาลงอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออ
โอเคมาเจอคนใหม่พอดี อืมสมควรขาดไอ้เหี้ยกูตีเป็นชาติเดี๋ยวกี้เด้งออกเด้งออก
กูก็เด้งแล้วเมื่อกี้เออ
มันควรจะขาดได้ละ อืม
โอ้ ดิจิตอลกูจะแตกอยู่แล้ว <laughs> ดิจิตอลกูจะแตก
อืม อืมอ้าวตายเลย
เออ
เชีย เรียบร้อย
อ่า yeah thanks thanks bro thanks เชี่ยมึงได้ gem เหรอเชี่ย gem
เนี่ยกูได้หนังแม่งนะหนังสองอันละ
เอ้ยไม่ใช่เด็กเกต ต้องการเกต
ปีก
เกตพัดโอเค
เฮ้ย สองอันเหรอ what ได้ไง เฮ้ย เอ้า เอ้าไม่รู้
ได้เวลา โอเคอย่างน้อยนะคุ้มค่า
ได้รู้หางสองอันเฉยเลยอะไรวะ
หิวแบบ
หางสองอันเฉยเลย
เขียว เออ ได้ไงวะ <laughs> มันทำได้ไงเอาทุกคน
กระดูก เอากระดูก โอเค
อ่า จากนั้นก็
กูรุ่นอยู่เอ๊ะหางมันจะขาดตอนไหนฟันละเด้งฟันละเด้ง
แล้วเด้งเด้ง
damage มันขึ้นอยู่เลยคือแบบฟันละเด้ง
เดี๋ยวนะกูได้ตัวเฮียนี่มาจากไหนเนี่ยไอตัวเขียวตัวพิษเนี่ย้
โอ กูบอยเรียนปิ้นกูได้
เชี่ยกูได้ gem กูได้ gem บอกเขียว เย็ดเค เย็ดเค
เชี่ยโกไบเวเรียนอ่ะสวย
คอน
ที่จริงกับมึงรู้ใช่ป่ะอ่ะอันนั้นอะมันคือ support มึงตั้งพูดไปนั่นแหละใช่ป่ะ
ไม่ <laughs> ไม่เลย
เออ
ไม่เลย โอเคได้อาวุธใหม่แล้วตีเข้า700
เออมันก็หลอกกูซะเนียนเชียว
อืม ไหนว่าเสื้อขาว
แล้วเอากูมาแบบที่มอนไงไม่ได้เห็นอะไรเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย
มาเจอกันที่นี่แล้วกัน
เนี่ยเห็นแล้วเนี่ย โอ้โหเหี้ย
มาเจอกูที่นี่ก็แล้วกัน
โอ้โหขาว
นี่ เนี่ย
โอ้โหขาวเหลือเกิน ขาวหมายถึงร่องขาแหละขาวมากเลยคุณสหาย
เนี่ย แบบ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 ผ้าลอยผ้าลอยครับ
เอา
จี๊ดเหรอสัตว์จี๊ดเหรอ
ไม่ อุ้ย
จี๊ดเอา
ยังไม่ให้กูฟันเลยอะ อะไรอะพี่เต้เออ ไอ้เหี้ยสับกู ดี เออ
นี่กูจะได้ฝันไหมเนี่ย
อะไรนะ โอ้โห
สองสามเอา
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่
หนีโอ้ยโดนทีเดียว
เข้า 120
โอเค กระแทก ฟัน
เยอะสับ
ฟัน อ้าว
อ๋อโอ้กรีด
เอ้ยกรีด
กรีด
โอ้ยโอ้มันโกรธมันโกรธ
โอ้ โอ้ไม่ได้แดก ไม่ได้ แดกก็สิหน้าเออ
ฟันตีนอยู่ฟันตีนอยู่ เฮ้ยโอ้โหแม่ง
ฟันอยู่ฟันอยู่ กูฟันอยู่128หลบดิจิตอล ดิจิตอลนี่
ขอได้
เออสวย
ไม่ให้กูก่อด้วยอะไรวะเนี่ย
อืมไม่รู้อะ
เออ
<laughs> ไม่รู้ว่า
อะไรกูโดนอะไร
โดนกูนี่แหละ
กูโดน เอ้ยนี่ขนาดกูไปช่วยตีอะ
ครั้งที่ว่าอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยยังโดนเฉย งง
แม่ง
ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนไอ้สัตว์ เอ้า มันโดดมันโดดมันโดดไปนะ
เฮ้ยชิบหายเฮ้ย
ก่อหางก่อหางอยู่
เดี๋ยวรอดรอดรอด สวยสวยกูรอดกูรอด
ก่อหาง จะไม่ได้แดก
อืมฟันหมดอะตอนนี้ไม่รู้ตรงไหนอะ อ๋อวิ่งไปครับหมดโอ้โห
เดี๋ยวมัน
วิ่งไปกลางแบบเฮ้ยเอ้า
วิ่งไอ้สัตว์
วิ่งหนีกูอีกโอ้ น้ำดำชิบหายแล้ว
อันนั้นเราจะล้มล้มล้ม
ฟันบ่ได้
ล้ม เดี๋ยวพร้อมล้ม
เอ้หนึ่งสอง ป้าบ ป้าบ แม่ กระแทกหนึ่งสองสาม เต็มเต็มหัวโอ้ยจะหลบ
เต็มหัว เปลี่ยน
สองสาม
ไฟฟ้า
เออ เอาหางมันเอาหางมัน แน่
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกรีดกรีดเอาใคร
กูกันไว้ก่อนกูกัน กูกันกูกันโอเคกูกันอยู่
โอเคมันเอาไป โอเคโอเค
มึกมึก
เราดาบแบบ
ทำใคร มึกโดนฟันอยู่ฟันอยู่ ไฟฟ้า โอเค
โอ้ยกรีด
กรีด แล้วก็
เนี่ยแล้วก็มาเลงกู
เล็งเพื่อนกู
แหมกูติดกรีดอยู่
กู ตีอยู่ได้อยู่
กระแทก
ได้อยู่
เอ้าไอ้ ที่คอมโบ กูโดนมึงตีต่อเมื่อกี้หลังจากที่กูโดนไปเกนเต้ตีกูเลยลอย
ตี
เอ้ากรีด เรื่องเยอะจริงนะมึงอ่ะ
เพื่อทุบกูทุบกูทุบกูมันทุบกูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาไปก่อน200เอาไปก่อน
ไปนะปักอยู่บูทแบบ ฟินจังเลยแล้วก็เหลาดาแป๊บหนึ่ง เหลาดาไม่ใช่ไอ้เหี้ยแม่งโดดมา
ไปแล้วไปแล้ว
เอาจะตายเอาจะตาย จะตาย
จะตายมันจะตาย
จะตายให้ได้เลยเหรอ
น้องแมวหิวอะไรดิ
ไอ้เหี้ยแม่งขาวจริงอะเนี่ย เชี่ยแม่งขาวจริงอะ
เวลามา เดี๋ยวดูดิตอนลอยไปเห็นปะเห็นพุงปะ
เนี่ย
ผ้าลอยผ้าลอย
อ๋อ พลาดแล้วไม่เห็นนะ
ผ้าลอยผ้าลอย ไม่ดูยากนิดนึง
ต้องมีคน DLC อะ
มีชุดแปลกประหลาด
หลับแล้ว แล้วมีคนจะจอยเข้ามา นะ
ริซี่ เดี๋ยวกูขอชาร์จ
นะกูอันนี้ก่อน ทำให้มีอะไรแบบนะ การคลิกขวาปุ๊บ เรียบร้อย
ไปอ่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวตัวนะ
เอาเลย
หนึ่งสอง ฮึบ เอาไม่ถึง
ไม่เป็นไร
ไอ้เชย กรีด
โอ้กันติ อันติไม่ได้แดกกูหรอกแต่โดนกูกระเพกกูกระเพ กูกระเพ แล้ว
เดี๋ยวมันจะกรีดต่ออีกทีนึง ระเบิดแบบ
เยี่ยมไอเด็กเปรต กรีดเสร็จยังกรีดเสร็จยังกรีดเสร็จยัง
เฮ้ยอ้าวโอ้โหเดินชนกูโง่ๆเลย
กรีดเสร็จยัง
เออ เอาหางมานี่เอาหางมาให้กู
เอาหางด้วยหางด้วย
เอา
กร
กรีดอีกี
ดแล้วก็เตรียมพร้อม
โอเคเชียโดนทีเดียว
เอาหางมานี่
เอาแล้วกูยิ่งติดตีนมันโอ้เอา
โอ้ ชิบหายแล้วกูชิบหายชิบหายเพื่อนกูเตรียมตัวตายกูเตรียมตัวตาย
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กู มันพุ่ง
กูตีหางอยู่ตีหางอยู่เรียบร้อย สองถึงไหมเนี่ยไม่ถึงโอ้ยไม่ถึง
ชิบหายแล้วกู ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้
หนึ่ง
ชิบหายแล้ว
สองเอา
กู ทับกูเรียบร้อย
ไม่
ทับกูเรียบร้อยไอ้สัส โอ้ย
ไม่ใช่อะไรเมื่อกี้กูติดตีนมันอยู่
เออ ไม่เป็นไรมันก็ใกล้ตายพอดีละ แค่ซ้ำสัก3 ที ก็น่าจะถึง
เอาเรากรีดอย่างนี้
I'm coming I'm coming
หลบ แหมเห็นว่ากูไม่มีการกรีดแล้วมันเอาใหญ่เลยนะ
โอ้โหครึ่งหลอด
ดูมันดูมัน
มันครึ่งหลอดเลยแบบ
เดินโง่ๆอะไรใช่ไหม อืม
แป๊บหนึ่งนะไ
เอาแล้วกูติดแอนิเมชันโอ้ย
อกำลังไป
ติดแอนิเมชันดาบใหญ่
ไอกำลังไป
ติดแอนิเมชันดาบใหญ่
ดับใหญ่
โอ้โห
อ๋อรัวๆเลย
โอ้ยสัตว์กันเก่งลอยๆเลยเนี่ย
ไอกำลังไปไอกำลังรัวๆ ไอเหนื่อย ไอชาติ
ทำไมไอ้เชี่ยนี่เพิ่งมาเนี่ย
น่าจะไปขุดแร่มั้งอะ
โอ้ยสัตว์ชิวเหลือเกิน อ่ะอยากชาร์จโลงชาร์จไปสัตว์
ไอกำลังมา
แล้วทำไมมันมาเลงกูวะไอ้เหี้ย
โอ้ยให้กูไปให้ <coughs> thank you bro thank
แสบ
แสบสองหน่อสองหน่อมาไม่ทัน <laughs>
ๆเออ โอ้ได้เกล็ดรัวๆโอเคได้กระโหลก
โอ้ได้เจม เย่ <laughs> เจม
มีด้วย อ๋อเป็นแร่ไม่มีกระดูก
อยากได้หางอะ
ว่า ตัดหางไม่ได้เลยไม่ได้
เออ เอออย่างน้อยได้เจมคุ้มค่าแล้วคุ้มค่า
หนึ่งสอง
คุ้มค่า แต่น้องขี่ได้ไหมเนี่ย
เอาจัว
ไม่เขาจั่วเลย
ขี่ไม่ได้ถ้าเป็นเจ้าของ
อ๋อต้องเป็นเจ้าของ
และแน่นอนต้องมี DLC ถึงจะได้อย่างนั้น
DLC เหรอ
yes